นี่มามาดูเลยเนี่ยกระท่อมน้อยไปนะ
กระท่อมน้อยไปนะ
กระท่อม
คุณยายมาปลูกพริก
ยายมาปลูกพริก
ปลูกพริกไรมาไหนเกาะ
ไร่หนึ่ง
ปลูกพริก พริกอหย่างฮะ
พริก
พริกแดง จินดา
บ่ อันนั้นพันธุ์เจ้าสัว
อืม
อ๋อ พันเจ้า
เขียวเขียว
กี่วัน
จักจักมือเก็บ
กี่กี่พะ
สามเดือน
สามเดือน พันเจ้าสัว
กว่าจะได้เก็บสามเดือนแล้วเก็บได้กี่เดือน
กำลังเป็นดอก
กำลังเป็นดอก เก็บได้ สามเดือนพอได้เก็บ เก็บ เก็บโดนปันไดค่อยสิหมดสุด ค่อยสิสุดเศร้าเก็บ
มีนา
เดือนมีนา เดี๋ยวนะ อีกสามเดือนนี่เดือน กันยา
อันนี้ก็ประมาณ
ครับผม
อันนี้นี่ กันยา ต้นตุลาก็ต้องได้เก็บ
อ๋อ ต้นตุลาก็ได้เก็บแล้วแม่นบ่ ตอนนี้ปลูกได้เดือนนึงละ
อืมต้องดูหญ้าดูพริกใส่ปุ๋ยใช่ไหม
จ้า มาดูนี่เพิ่นจะกลับแล้ว ปุ้ย นู่นปุ้ยจอดรถมอไซค์ขวางเพิ่นแต่ว่าหนูเอากุญแจไว้หันอยู่ ถอยได้
เออ เดี๋ยวค่อยลงมาดูตอนเก็บ
ค่อยมาดูตอนเก็บแม่นบ่ บรรยากาศดีเนาะ
<laughs>
นี่เถียงหน่อยเป็นตะมานอนเล่นยามเว้น
เออก็จ้าง จ้าง
จ้างเขาเก็บบ่
จ้างมือละยี่ ยี่สิบกว่าคนพุ่นล่ะสิบกว่าคนยี่สิบพุ่น
โอ้ จ้างเก็บ
อ๋อวันละหรือว่ากิโล
บ่บ่เป็นกิโล
กิโลละเท่าไหร่
กิโลละหกบาท
จ้างคนมาเก็บยี่สิบคนกว่า ยี่สิบกว่าคน
อ่า
เวลาเขาเก็บได้ก็เอามาชั่งเป็นน้ำหนักกิโล
กิโลละ
อืม
กิโลละหกบาท
กิโลละหกบาท
อืม แล้วแต่เขาจะได้กี่กิโล
อืม
ถ้าเขาได้สิบโลก็ได้หกสิบบาท
ต้อง
เออหลายกว่านั้น
ได้หลายก็นั่นพุนละมือหนึ่งเนาะ
เออหลายกว่านั้นอ่ะ
แต่บางทีงามๆลางคนเขาเก็บได้เกือบร้อยโล
ร้อยโลพุ่นบ่
เออ
โอ้
โอ้ย แล้วว่า
เจ็ดสิบแปดสิบ
ส
เจ็ดสิบแปดสิบโล
สรุปทำทำ ทำครั้งหนึ่งเนี่ยรวมแล้วได้กี่กี่กิโลได้กี่ตัน กว่าจะเก็บหมดอะ
โอ้จะแล้วแต่ราคา แล้วแต่ราคา
อ๋อ
น้ำหนักไหม ได้จักตัน
น้ำหนัก
น้ำ
บ่พอตัน ห้าร้อยห้าร้อยนี่แหละ
ห้าร้อย ห้าร้อยโล
อ๋ออยู่ในเกณฑ์ห้าร้อยหกร้อย
หนึ่ง อ่า หนึ่งไร่เนาะ
ห้าร้อยหกร้อย
ห้าร้อยหกร้อยกิโลต่อหนึ่งไร่
อืม
นู่นล่ะเก็บไปเรื่อยๆจนถึงเดือนมีนาพุ่นละ เริ่มเก็บ เพราะว่าแกปลูกมาแล้วหนึ่งเดือนนี่ อีกสองเดือนก็ได้เก็บสิงหา สิงหาผ่านมาแล้ว กันยา ตุลา ต้นตุลาก็ได้เก็บแกว่า
อืม
นั่นยำหมากอีกแล้วผู้เฒ่าทั้งนี้
ต้องทั่วไทย
ว่า กลับบ้านแล้วล่ะ
<laughs>
ยำหมากก้อนเมื่อบ้านนี้เด้
อ้าวเมีย
เออเออหุ่นละเดี๋ยวตอนเก็บค่อยมาเบิ่ง
เออ
อืม
เบิ่งกินหมากก่อนตอนเนี้ย
เออสิไปเบิ่งกินหมากกินหยังคือบ่มากิน
อ่า
คือก็มากิน
นี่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 หมากหมาก
<laughs>
อืม
อ่
จะกินหมากแล้วจะกลับบ้านแล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้บ่ได้บ่ได้บ่ได้เฮ็ดหนังหรอกแม่นบ่
บ่ค่ะเพิ่นเฝ้าเฮ็ดแล้วเพิ่นปลูกต้นไม้ตัว หนูอยู่ข้างนอกเพิ่นอยู่ข้างในเพื่อนเฮ็ดหนัง
อืม
หนู หนูมาอยู่ที่หลังเพิ่น
โอ้ยเพิ่นหาทายเหรียญซื่อๆเพิ่นบ่มีเวียก
เออ หาทายเล่นกับหมู่เพิ่นบ่มีเวียก <laughs> นี่ผู้เฒ่า
สิไปลง YouTube
นี่ ลง YouTube โอ้ยคุณแม่คือฮู้
เอ้าก็ฮู้เนาะ
ว้ายเห็นไหมเพิ่นลง YouTube โอ้ยเห็นว่าเพิ่นทันสมัย
<laughs>
เออ นี่นี่เห็นว่ากินหมากนี่
ภู ปลูกเองใช่ไหม
พักผ่อนแล้วนี่จะกลับบ้านแล้ว
อ่า
กินหมากนี่คือพักผ่อนแล้วนะ
พักแล้วจะกลับบ้านแล้ว
อ่า
อ่า
แล้ว
หาโมงแล้ว
วัน วันหนึ่งกินกี่คำนะครับ
สี่โมงกว่า
มือหนึ่ง
สี่โมง
โอ้ยบ่
ยำ
สี่สิบ
ต้องนับแล้ว เคยนับได้บ่บ่ต้องนับบ่ต้องนับ
<laughs>
จบดา
หมากนะบ่ต้องนับเลย
เบิดมือละแสน
เออแล้วแต่จังหวะ เมียยามใดก็ขึ้นมาเกี่ยวยามนั้นแหล้วเนาะต่าง
เออ
เนี่ย
ต่างพักผ่อน
แม่น
เออ
ครับผม
มันแดดมันร้อนก็อยู่เฉยนั่นตั่ว
มาบ่มีแนวไทยดอก
ครับ
เออ
บ่บ่เป็น
พุ่นล่ะเดี๋ยวพู้น
ยาหลายบ่
ยาที่นั่นยาเขาโน่นแดง
นั่นดิมันเกี่ยวข้าวอยู่
อืม
เฮ็ดขอฟันก็บ่ได้สละทิ้งไปแล้วปีนี้
เขาดีเด้งอันนี้รอนั่นแดงครึ่งอยู่นั่น
อืม
บ่เคยเป็นจังซี่เป็น
บ่ได้กินดอกคือเจ้าจะ ปลูกพริกพอได้
ไปแก้
พอได้ค่าฟืนค่าไฟพอได้ใช้
พิสิทธิ์ท่องเที่ยวสวัสดีนะครับ
อืม
ฮะ
ทักทาย
<laughs>
เออ
คนที่เข้ามาทักนี้
เออเออกินหมากกินหมากอือฮึ
เออ นู่นหมากเป็นแซง
ภู ภูปลูกเองหรือว่าซื้อครับ
วันละแซงว่าซั่น
ภูปลูกเองหรือว่าซื้อ
อ๋อปลูกเอง
หมากปลูกเองหมากปลูกเอง
เออ แพงไหมอุปกรณ์กินหมากเดี๋ยวนี้
ก็บ่แพงดอก
ถูกแล้วว่าหน่วยละสิบบาท
ก่อนหน้านี้เขามีหมากแล้วมีหมากเอง
ว่าหันซื้อหน่วยละ
อ๋อครับผม
เออบางหันหน่วยละ
สิบบาท
เจ็ดบาท
ถ้าไม่มีหมากลูกละเจ็ดบาทนะช่วงเมื่อกี้
เออช่วงสงกรานต์
ช่วงสงกรานต์ลูกละเจ็ดบาท
โอ้โห
เออ อันนี้มีเองมีต้น
<laughs>
แต่เพิ่นมีต้นเพิ่นก็เลยไม่ต้องซื้อ
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาก็ขายลูกละสองบาทอยู่
โอ้โหลูกละเจ็ดบาทโอ้ย
แต่แต่ตอนนี้ลูกละสองบาทช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงฝน
ตอนนี้นะ เออ เออ
อืม
โอ้
อืมสองบาทแต่ว่าข่อยบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องซื้อ
โห
อืมแต่ยายนี่ไม่ได้ซื้อเลยสบายมีของตัวเองพูดล่ะ
ผู้ก็ไปเอาน้ำป่าพุ่น
อ๋อผู้ก็เอากับญาติพี่น้องเขาก็ผูกไว้โอ้
<laughs>
เออ
อ๋อครับผม
ยดีกระดอ นู่นคุณตาก็มวนบุหรี่แล้วเห็นไหมมวนยาเส้นแล้วเห็นไหมสักพักผ่อน นี่คือการพักผ่อน
<chuckles>
พักกลับบ้าน
ยามเย็นก่อน
ก่อนกลับบ้านนี่เตรียมอุปกรณ์กลับแล้วนี่
กลับบ้าน
จักว่า
อ่า
อีหยังล่ะนี่มีหอดลำโพงมาฟังเพลงสันติ
เออ เดี๋ยว
โอ้ยมีฮอดลำโพงพี่จุกว่าแม่นธรรมดาเด้อผู้เฒ่าไฮโซได้น่ะเห็นบ่นั่น
<chuckles>
น่ะ
เราพอเราเหมือนหนูเลยกินหมากว่างั้น
อืม
รถพ่วงหรือรถเข็น
รถเข็นนี่รถซุก
อืม
อ๋อ
นี่ก็เอามาทุกมือก็ไม่ได้ฉีด
อืมเอาที่ฉีดฆ่าแมงฆ่าหญ้ามาก็ไม่ได้ฉีด
เออเอามาเอามา
อ่าดีแล้วไม่ต้องฉีดครับ
เอามาซื้อมือเอามาซื้อ
ปลอดภัย สำหรับคน
นี่
เออ เอามาขู่มัน
เอามาขู่มันเผื่อมันเห็น
ว่าเรื่องเนี่ย
อืม
เห็นมาทุกมือ
เห็นเข็นมาซื้อมือ เนี่ยล่มเห็นไหมเถียงนาแกแกเลือกที่ทำ
อ๋อแม่หนู แม่หนูใช่ไหมไม่ใช่กนกพรนะ
แม่หนู
นึกว่ากนกพรกินหมาก
แม่หนูแม่หนูก็เคี้ยวหมากว่ะ <laughs> สะเดาต้นสะเดาต้นประดู่ ต้นเปื่อยด้วยนะนี่
อืม
นี่
อ่าไม้เปื่อย
ต้นนี้ยังนี่ ต้นแก่บ่
ภาษาไทยเอิ้นอิหยังบุ
อ๋อกำลังออกดอกตัวนี้ เป็นหมากเนาะ
ต้นอะไร
ต้นแก่ว่าสั่นปุ้ยว่าต้นเปื่อยแล้ว
เออ